สบตามองทรงเยี่ยมมันเอือบเยี่ยมมุลาใส มองลงไปเห็นแฟนฟังมานางอ่อลอ ลุน ขอบพระคุณไปยังทาน ทั้งสถากรรมการยังเชียไว้บอกไกลห่าง มี งานอย่างต่างๆเที่ยวไปหาว่าเอื่นเอาล้านน้อยเข้าซอยงาน น้ำฝนนาง มาเกาตาลเอาเสียงพานผลงานนี้ ทั้งน้ำใจไม่เตียแต่ละปีที่แฟนอยู่ ความเอ็นดูที่มีให้พร้อมทั้งกำลังใจให้เชียร์ไว้กันอีกเนี่ย คำพูนรวมมิตรเด้อแม่ ให้ซอยเจียซอยอยู่ ให้สู้ไว้ อย่าปล่อยวางเออพี่น้องเอ๋ย สวัสดีค่ะตัวฉันนี่มีน้ำว่าสาวทองดำพี่น้องค่ะพี่น้องค่ะ ทองดำนี้ไม่ธรรมดานะคะเป็นสาวสาวสาวลือไปทำงานอยู่เมืองนอกกับเพื่อนสองคนแม่บักค่ะท้องนี
แม่นอยู่ละเธอท้องดำเธอ
้ เออ
ตะกี้ตะกอนเธอทำงานอยู่เมืองนอกเมืองนาก็อยู่สนุกสุขสำบายดีอยู่ดอก
เฮ้ย เฮ้ยพ้นแล้วเนาะ
มีเงินกินเงินใส่มีเงินเปย์ผู้ชายประสันเดเธอ
เฮ้ยเดย
ตอนนี้เจ้าสัตว์กลับมาหาอยู่บ้านพากูมาหาตัดพื้นพอทานหนักกูแดกเขายังแม่ท้องดำ
ท้องนี้ก็เฮาตกการตกงานเนาะเพื่อนก็ทำใจแน่นั่นล่ะ
เออ แต่ว่าพามาหาขายของอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวเบสสิเด้
เฮ้ย ไป งานนั่นล่ะแห่งสินาดำนาแลตึม
โอ้ยเต่าท่านกูก็นาแลตัวสนิ
แต่ว่าตอนเนี้ยหมู่พวกเพื่อนฝูงเฮาไปทางใดเบิดก็บ่เห็นหน้าเห็นตา
แม่นเหลือแม่นอยู่เธอนัดกันไว้เก้านาฬิกาป่าน
ดาวดาว ห้องแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี้ท่านไหนมาจะคนอยู่อยู่เลยแต่ว่าไปทางใดเบิดจังหวะ
ฉันว่าไปหาแลนใหม่แน่นอนเลย
เดี๋ยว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 หยุดหยุด
ถูวางสัน เออ
เฮ้ย
มีตาหาเวียวไหม
ตูสองคนก็ได้
เออ
เฮ้ย
เบ้าเพื่อนพวกกูเนี่ยบ่เบิ้งหน้าเบิ้งหลังเนาะ
โอ้ยก็บ่เห็น
ถึงหัว
พวกกู
เนาะ
แล้วนะสัว
มาตะดนแล้วเบิ้งเนี่ย
มาโดนหรอบ่
เออ
เนี่ยว่าเป็นอย่างนี้เขาบอกผืนพ่อแห้งหรอติ
เฮ้ยก็สิได้ยินเหมือนนั่นตัว
ว่าเหลียวหน้าเหลียวหลังคัตโสกันว่าพื้นตุกกูได้ยินบทตุกความมาโลด
อยากอายได้บัน
เฮ้ยบ่มีตาหลังเนาะ
เออ
กูจิเตะคือตั้งฟ้าปีหนาจังต่อยลงอยู่ทุกมูหาหนาแหละ
เฮ้ย เฮ้ย คือรุ่นแรงแท้
มาดัว
ป้าดท้องดำท้องดี
เอ อ
เออ
อ้างแต่ว่าเป็นสาวเมืองนอกเมืองหน้าเนาะ
เฮ้ยพูดละเนาะ
เพชรไม่ลุยไม่ลายดีดีเป็นตาสะอ่อนให้สู้
ไปแต่เบิ้งมันอยู่บ่เธอ
จ้า
ตาสะอ่อนพะเนาะสู
เออเอาอีนี่หอดเคียงบิน
แต่ว่า สาวเมืองนอกน่ะกูอยากฮู้อยากฮู้ได้ปะเนี่ย
เออ
ไปเฮ็ดงานเมืองนอกน่ะสูพักก็ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานอีหยั
เออ
ง
สงสัยดิเพื่อน
บอกไปท้องนี่บอกไป
สงสัย
บอกมูเนาะห้าปีหน้ามูอยากไปนั่
เฮ้ย บอกเลยบอกเลยบอกเลย
เธอตั้งใจฟังเธอจะบอกสู่ฟัง
จ้า
ฉันก็ไปท่องนำไปทำงานเมืองนอกนี่นะคะทำงานสบายสบายเด้เธอ
เอ้ย
ตายพร้อม
แมนเออทำงานห้องแอร์เย็นฉ่ำบุตรตัวแมน
หนาวบ่
ว่าหนาว
ก็หนาวบ่
ฉันสองคนนี่นอนงะนอนงางเด้งซ้ายเด้งขวาก็ได้เงินเด้อเธอ
งานหนามันอย่างมีหอดตาเด็กตาเดากู
แท้
ดีบ้าดีบ้า
สนใจกูสนใจ
โอ้ย
เอากูไปเฮ็ด
นั่นเห็นบ่
ฟังในดีบันนี้ที่สำคัญเธอที่สำคัญ
ฟังดีๆฟังดีๆ
ฉันกับพี่ท้องดำนี่
เออ
ทำงานเป็นกะเป็นกะนะคะ
โอ้ยโมแมนเร็ว
เออ
ฮะ
โรงงานบ่นี่
โอ้
เฮ้ย
แบกขี้มาโรงงานบ่นี่
เฮ็ดหยังไปเฮ็ดหยังโรงงาน
ยี่ดาวก็ได้เนาะสู
โรงงานน้ำตาลรถอ้อยหลายหลายสมือนี่
เนี่ยอีนี่ก็บอกไปทีบทัว
โรงงานเนี่ยแท้
โอ้ยอยากไปเหตุงานโรงงานกูสิแล้วไปยังหอยเมืองนอกเมืองหน้าสาวเพื่อน
จักเหลวลงเป็นกะ
ไอ้จังแมนสูปึกเนาะ
ท้องนี้ ฉันว่าบอกพวกมันไปหมดทุกคนเลย
ตั้งใจฟังสิเว้าสู่ฟัง
บอกเถอะ
จะยักเว้าไปเอง
ตั้งใจฟังเด้อ
ฉันก็ไปท่องดำนี่ไปทำงานเมืองนอก ฉันสองคน
เออ
เป็นกะลีพวกฉันไม่เป็นกะลีได้แล้วเนอะ
กะกะลี
เออพวกกูเป็นกะลีตัว
ไปเป็นกะลี
เออ
เฮ้ย
สูกับพักกันหอบสังขารไปเป็นของเมืองนอกเนาะภาษาเป็นกะหรี่บ่ต้องไปเป็นดอกกูว่าน่ะมันบ่ได้เงินดอกบ่ได้เงินซ้ำมาตัดอ้อยแถวชัยภูมินี่มันได้เงินดีก้ว่ากูว่าน่ะนะ
เฮ้ย เออ โอ ไปมั้งนะกูได้เป็นมาดามสะดอก
เฮ้ย
เมื่อกี้ดาวได้ไปตัดอ้อยดำเบิด
กะลีอินเตอร์เศร้าเว้าเลี้ยงกะลงกะลี
อยากอายได้เนาะ
เมื่อนี่ท้องดำมีเลี้ยงสิบอก ท้องดำมีนัดกับผู้บ่าวไว้
ผู้บ่าวทั้งใดอีกบ่เนี่ย
เฮ้ยยังบ่รู้เลี้ยงรู้ไล่อยู่ขนาดอยู่บ้านอยู่ซอง
ท่านที่มีผู้บ่าว
ตัวอยู่บ้านชกกับพ่อเลี้ยงหยังสิ
ผู้บ่าวของท้องดำกะพอไงวิรบุญเมียตายมือว่านนี่เด้
ถูกต้อง
ผู้ใหญ่วิรบูล
แมน
เออ
แก่ยังเลยแม่
เฮ้ย
เอา
กินเท่าแท้
เถ่าจังไหนอ้อ
ดาว
เท่าวะเนี่ยนั่น
อยู่
เขาจังไหนมายิ่งแก่ยิ่งมันเหมือนมะพร้าวรู้จักหรือเปล่า
เฮ้ย
สูมักจังสัน
เออ
ว่าเป็นตัวตีบตัวแดนเนาะ
ผู้บ่าวมาผู้บ่าวมาเร็ว
เขาก็ยาดอกซูมมักจังสั้นสูก็กินโลด
ผู้บ่าวมาเร็ว
มักแบบ
เธอผู้บ่าวมาแล้วเธอ
กูกินน้ำบ่เป็นดอกของเท่าๆ
ไหนบอกว่าฮอดกะมาพอดีนั่น
มาแล้วจ้า
ปาดเบาหอดกับมาปาป้าปุ๊บเลยเนาะ
เออถ้าไอ้โดนบ่ล่ะ
โดนเติบจากพี่
เอ้ยว่าจังไหนก็ได้ยินแต่ว่าพากันว่าหลีหลีสิพากันไปหยัง
ว่าว่าจิพากันไปเห็นงานเป็นกะหรี่ซะดิ
ไว้ ไว้งานที่ไอ้กับมักคือกันนี่นี่เมีย
มากดีโอ้ยมาทำไมสามีล่อ
มักตัวไอ้มักตลาด
มักบ่อยแขก
ให้จังสันไปเมือง
ไปสระมา
ไว้ บอกกันสองควงคือควงกันไปแล้วบัดที่นี่
เดี๋ยวตามไปเด้อเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
เฮ้ยท้องนี้
เออ
ใส่คู่เธออยู่ใส่
เอาถ้ากับมองคำเลยไอ้แขกกันเด็ก
ไป คู่เธอจังไหนกับเธอคือคล้องไปเบิดแล้ว
ว่าเป็นหยังแม่กันกินแม่กันใส่เธอมันหายาก
ว่าบ่แม่นแล้วล่ะ
เธอ ห้องดำ
เออ
ฉันกับมูนี่อยากเป็นคุณนายเด้
โอ้ยเธอบ่ต้องห่วงเฮ็ดจังไหนมือนี้เฮาก็ต้องได้เป็นคุณนายอย่างแท้แน่นอนเลย
แมนฉันกับมูนี่จะไปเบิ้งต้นทาง
เฮ้ย
นี่บรรยากาศดีๆกำลังเย็นนิดๆพ่อได้ก็ได้พ่อเดาก็เดาเด้อเพื่อนเด้อ
โอ้ยพ่อเดากระเดาโลดแล้วเนาะ
เออไปไปก่อนนะไปก่อน
โอ้ย เอาว่าแล้วก็สิไปเลยสันติ
เอาใส่กูอยู่เฮ็ดหยังไอ้กูเบิ้งมึงสีกันซะบ่มึงก็เบ้าไปทั่วเนาะ
โอ้ ย โอ้ย ก็ว่าอยู่เป็นหมู่จะข้าวแน่เนาะ
บอบอบอยู่ดอก
มา
ไปหาไอ้แขก
หมู่พวกกันไปเบิดแล้วอีแม่เหลือแต่สาวท้องดำผู้สาวเก่าตัวนี่แม่
โอ้ย
มาจากอายเบ้าเถอะเนาะบาดนี่
หมู่กระทิมนี้เบิดดีจากแล้วบานี้อีแม่เอ
ท้องดำน้องห้ลา
ย โอ้ย
หมวย
สิบอกกลมขืนผู้บ่าวอยู่กลางป่าสติ
ท้องดำน้องหลา มาทายใหญ่เถอะเนาะเนาะ สาวท้องดำน้องหลา
ว้า ย
เมื่อเนี่ยเธอเดี๋ยวนี้
ทองดำกะว่าแม่นผู้ใดเอิญมาได้แท้พี่วิรบุญนี่เอง
กับพี่วิรบุญตัวน้อยจะเป็นผู้ใดเดี๋ยวนี้
สวัสดีค่ะพี่วิรบุญ
ว้าย ว่าดีตำเถอะเนาะเนาะ
เฮ้ยชื่นใจ
ทองดำน้องหลา
มาจากไหนพี่วิรบุญ
เป็นจะได้สมือนี่สำบายดีหรือว่าบ่
เฮ้ยสบายดีละเนาะ
แล้วทองดำนะมีลูกมีผัวหรือยัง
เฮ้ยบ้านในมีอยู่ค่ะพี่วิรบุญ
ปาดติโท <laughs> จนว่าแต่งการแต่งงานมีลูกมีเมียทองดำนี่ยังโสดอยู่ว่าแม่
เฮ้ยสดสดสิงสิงอยู่
สรีขาของโสดกลางป่าไม้ได้แม่บาดนี่
<laughs> ขาเป็นบ๊อบบูนี่ เฮ้ยเป็นกะลีบ่
ทองดำเอ้ย พี่อยากถามข่าวน้ำ
ทำมาจากไหน
อยากถามข่าวหาป่า อาอยากถามข่าวนะ ตามหาทางเขา
เฮ้ย
ถามข่าวสาวท้องดำเจ้านั่นมีแฟนแล้วปะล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 ะ
เฮ้ย ถามพี่วิรบุญอยู่ค่ะ
ทั้งสี่ห้องหัวใจ ของพนังวานั้นยังว่างอยู่บ่โน
เฮ้ย
เมื่อนี้มาพบพ่อ ผู้สาวเก่าจนชายหลง จนยืนงงในมองเห็นบ่าวพี่ชายจดมอย
หุ่นน่ะ
หันหน้ามาแถมรอยยิ้มหันมามองพอได้อุ่น ว่าจังใดแม่คุณ
แม่นปากหวานให้เนาะ
หันมายิ้มทีละหน่อย พอให้อายได้อุ่นสวง
โอ้ยอย่าลูกแม่ล่ะคนคิงลูก โอ้ย
คนงาม
โอ้ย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 
เอาจำจำจักบาทมึงกันนะ
พี่วิรบุญ
อยู่กลางป่าบ่มีไปเห็นดอก
แม่
ลูกกันแค่สองคน
ผู้บ่าวตอกกลางหนู มายอมได้ปะนี่
เสียทั้งไงเดี๋ยวนี้
ละพี่เอ๋ยพี
แต่แล้วอยากแต่แนวเดียวนี่แล้ว
่ พี่มาทำข้าวน้ำทำข้าวทั้งป่า
อยากหูจังถามตัวเนาะ
พี่มาทำข้าวน้ำทำหาทั้งเขา พี่มาทำข้าวน้องว่ามีแฟนแล้วไป ละคุณพี่ เอ๋ย
ว้าว มีหอลูกขยี้พร้อม
ละคุณพี่เอ๋ยตั้งแต่เป็นสาวขึ้นบ่ทันเคยดอกจากเทือ
บ่ทันเคยป้าติโท
แต่ พัดเป็นต้นไม้
ทองดำ
เคียสิเกี่ยว
ทองดำเอาแท้เตดูดิ
กะบอกมี
ทองดำ
มีมีมี
โอ้ย
กาบกะบะ
กูสิอดได้บ่เนาะ
น้อน้อยกะบะสั้นตัวละพีตัวละ
โอ้ มือนี่มันคือจับอีหลี
พี่วิรมน
อีกห้าเดือนปิดบ้องกูเป็นนิวพอดีละ
เฮ้ย เฮ้ย
นอนหน่อยบ่ซ้อน
แมน
กะจิว่าพ่อมีหน่อยใหญ่ซ้อนอยู่บ่
สำนีป่อวิละเนาะ
เอาล่ะทองดำ
มาจากไหนพี่วิรมน
พี่ว่าเขาสองคนอีกกระเท่ากันพอแห้งเลย
เฮ้ยเถ่าจากไหนเดี๋ยวนี้
สีมาหยอกกันคือหัวเล็กเด็กหน่อยบ่ได้
เฮ้ยมาเนี่ยเถ่าเด้อ
ตกลงกันสายเล่นโว้กันสายง่ายๆยอมเป็นเมียของไอ้สมันนี่ก็ยังทองดำ
ตกลงมาจากไหน โอ้ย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 
กลับไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าซอไอ้สาไอ้ว่าเด้อ
เลี้ยงลูก
แม่นแล้วน้อง
พี่วิรมน ขันท้องดำไปอยู่บ้านน้ำพี่วิรมนนี่ครอบครัวของพี่วิรมนสิรับท้องดำได้บ่
<laughs> เดี๋ยวเอาเงินก่อน ขอบคุณครับ
ไม่หยังไปกะลีคือกันมาห้องกรีดกรีดอยู่นี่
ขอบคุณครับ
ดีใจเด้ไม่มูเป็นกะลีนาห้านแล้ว รับรางวัลค่ะ
พี่นี่เป็นหัวหน้าครอบครัว
เดี๋ยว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 ขออนุญาตนะคะ
มาสนาโอ้ย ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
มาเอาไหม พี่นี่เป็นหัวหน้าครอบครัวพอมันว่าจะไหนลูกมันต้องว่าจังสัน
โอ้ย
ว่าแต่ท้องดำสิเต็มใจไปกับพี่วะ
โอ้ยเต็มใจแล้วเนาะ
ถ้าเกิดท้องดำเต็มใจไปกับพี่แล้วก็ พี่นี่สิบ่ให้ท้องดำเฮ็ดหยัง
ปล่อยให้หยัง
ให้นางอยู่นอนกิน
นอนอยู่นอนกินพ่อ
ตีนซี่มือใส่เตรียมตัวเป็นคนนาย
เป็นคุณนายโอ้ยตกลงแล้วเนาะ
ตกลงบ่เอากอดมาจับ
เอ้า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 ก้นฉี่กันก้นฉี่
เออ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  เออ
โอ้ยโอ้
กัน
ยโอ้ย
เอ้ย
โอ้ย
ทองดำ
ออกมาอย่างแล้วแก
แม่นเป็นยังคือพากันออกไว้เถอะเดี๋ยวนี้เขียวฮะ
เอาเฮ็ดหยังล่ะว่างหัน
สำเร็จบ่
มึงเห็นอยู่บ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยสำเร็จแล้วเนาะ
ก็เห็นจังไหนจอบเพิ่ง
โอ้ยกูไม่ได้เอา
จอบเบิ่งแต่
ได้เป็นคุณนายได้เป็นคุณนายแล้ว
ฟืนสวยมาจ่อเบิ่งอยู่อะไร พากันออกมาก็ดีละเขียว พอมีนักสิบอกให้ฟังได้เดี๋ยวนี้
เอ็ดดีเอ็ดดี
ไม่หยังพอ
โสเลยเห็นนางฟ้าว่ามึงเห็นอีนี่
ตัวไอ้
ไปเขาว่านั่งฝ่ายนะ
นางฟ้านางสวรรค์คนนั้นบ่ นั่นคือแม่ท้องดำของสูพอสิพาเมียบาทน้ำเสียได้เขียว
โอ้เอาเมียบ้านน้ำปุตี
แม่เราสูสองคนมาจะได้เห็นดีน้ำพอบ่
ไปแล้วแต่เจ้าเสียวแล้วเจ้ามากเม
<laughs> ดีมากเอาล่ะท้องดำ
มาจากไหนพี่วิรมน
พี่สิพาท้องดำกับหมู่พวกเนี่ยกลับบ้านน้องไอ้บุสุผู้สุคนเนี่ยเนี่ย
ไปมาไหนเลย
ไปอยู่บอกค่ะพอเซียว
ไปไปเลยน้องหลาไป
ไปทำไมสู้
มาแล้ว
สวย